สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการเข้าหัวแลนนะคะ สายแลนมีทั้งหมด สอง ประเภท คือมีแบบสายตรงและแบบสายไขว้ค่ะ หลักๆที่ใช้กันก็จะเป็นแบบสายตรงนะคะ ส่วนแบบสายไขว้ปัจจุบันไม่ค่อยใช้กันแล้ว เพราะมีฟีเจอร์ Auto เอ็ม ดี ไอ หรือ เอ็ม ดี ไอ เอ็กซ์ ค่ะ ส่วนที่เราจะมาทำให้ดูวันนี้คือสาย แคท หก หรือสายตรง ที่ใช้ในสำนักงาน เราเตอร์ หรือคอมพิวเตอร์ทั่วไปค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี หนึ่ง สายแลน สอง หัวแลนหรือ อาร์ เจ สี่ห้า สาม คีมเข้าหัวแลน สี่ ตัว test สายแลนหรือ Cable Tester ค่ะ วิธีการทำ นำสายแลนเข้าไปที่รูปลอกสายแลนตรงนี้ค่ะ นำเข้าไปประมาณ สาม เซนนะคะ แล้วหมุนตัวคีมรอบๆสายแลน เวลากำตัวคีมอย่ากำแรงมากจนเกินไปนะคะ ถ้ากำแรงมากจนเกินไปสายข้างในอาจจะขาดได้ ถ้าตัดไม่ขาดเราสามารถค่อยๆตัดได้นะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วให้เราคลี่สายออก ให้เหลือแต่แกนตรงกลางนะคะ แล้วเราก็ทำการตัดแกนตรงกลางออกค่ะ ตัดเสร็จแล้วให้เราคลี่สายออกจากกันค่ะ ภายในสายแลนจะมีสี่คู่แปดเส้น สีที่ต้องเรียงก็จะมีสี ขาวส้มส้ม ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินเขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาลค่ะ เราก็จะตัดสายแลนให้พอดีกับหัวแลนนะคะ แล้วเราก็ทำการใส่หัวแลนลงไปค่ะ เวลาใส่ต้องดูดีๆด้วยนะคะ บางทีเราอาจจะใส่ หัวแลนผิดฝั่งค่ะ เวลาเราใส่เราต้องดูที่ขั้วหัวทองแดงค่ะ เราต้องหันขั้วทองแดงเข้าหาตัวเราเสมอนะคะ เวลาใส่ แล้วก็ดันลงไปค่ะ ดันให้สุดนะคะ เมื่อเราใส่หัวแลนเสร็จแล้ว เราก็นำหัวแลนมาใส่ที่ห้องครีม แปดพี ตรงนี้ค่ะ แล้วทำการเอาใส่ลงไป แล้วก็กดนะคะ กดให้มีเสียง แต่บางทีเวลาเรากด อาจจะไม่มีเสียงนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว เราก็นำสายแลนมาเทสกับเครื่องเทสสายแลนค่ะ หากลองเทสแล้วมีไฟขึ้นครบทุกเส้นจะถือว่าสายแลนใช้งานได้ค่ะ ขึ้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้ค่ะ